ข่าวดีมากเลยค่ะแม่อายจัง้เลย
โอ น่ะ
หนุ่มตุ้ยเกียรติกมลค่ะเขาก็ควงกันกับคุณแม็กซ์นะคะ
ค่ะ อา
ไปทำเรื่องราวดีๆ ก็ชักจูงนะคะแฟนคลับต่างๆเนี่ยให้ช่วยกันบริจาคเงินให้แบบว่าผู้ประสบภัยประเทศเฮตินะคะ
อืม ค่ะ
และตัวเขาเองก็บริจาคด้วยนะคะ
อืม
ทานน้ำใจจากพี่น้องชาวไทยนะคะ ก็ยังคงหลั่งไหลไปช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ผู้ประสบภัยกรณีเหตุโศกนาฏกรรมแผ่นดินไหวที่ประเทศสาธารณรัฐเฮติ ผ่านสถานีวิทยุโทรทัศน์ทีวีสีช่อง 3 ซึ่งเป็นศูนย์กลางในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยชาวเฮติอย่างไม่ขาดสายค่ะ
ซึ่งในวันนี้นะคะสองหนุ่มเจ้าเสน่ห์แห่งบ้าน AF อย่างตุ้ยเกียรติกมลและแม็กวีระดลก็ควงคุณแม่พร้อมกับแฟนคลับร่วมบริจาคเงินสมทบกองทุนคนไทยช่วยผู้ประสบภัยเฮติค่ะ โดยหนุ่มตุ้ยคุณแม่และแฟนคลับนะคะก็ร่วมบริจาคเงิน 99,999 บาท ส่วนหนุ่มแม็กคุณแม่และแฟนคลับนะคะก็บริจาคสมทบเพิ่มไปอีก 50,000 บาทค่ะ
ผมก็เป็นหนึ่งในมนุษย์คนหนึ่งที่อยู่บนโลกนี้นะฮะก็ประเทศไทยเราก็เคยประสบปัญหา อุทกภัยหรือว่าอะไรนะเขาเรียกอะไร ภัยพิบัติหนักๆมาเหมือนกันพอเราได้เห็น เพื่อนร่วมโลกมีปัญหาอย่างเงี้ยเราก็อยากจะร่วม ด้วยช่วยกันซึ่งวันนี้ผมก็มากับเหล่าบรรดาแฟนคลับของผมนะฮะแล้วก็แม่นะฮะก็มาร่วมกันทำบุญกัน
ว่าเหตุการณ์ที่เกิดในครั้งเนี้ยมันเกิดจากภัยธรรมชาติที่เหมือนน้ำมือมนุษย์เราด้วยหรือเปล่า
ก็น่าจะรับรู้กันได้ถึงสัญญาณ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับกับโลกของเรานะฮะก็อยากให้ช่วยกันดูแลนิดนึงนะฮะถ้าต่างคนต่างอยู่ผมว่าก็คงจะต้องเกิดปัญหาอย่างนี้ขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะก็ช่วยกันดูแลโลกนะฮะรักษาสิ่งแวดล้อมนะฮะแล้วก็จะได้มีโลกดีๆอยู่ต่อไปฮะ
สบายใจดีใจครับที่ได้มีส่วนช่วยกับเพื่อนร่วมโลกซึ่งเขาต้องประสบภัย ทุกวันนี้นะครับ คือว่าพวกเราตอนนี้ก็ถือว่ามีความเป็นอยู่ที่สุขสบายมากแล้วถ้าเกิดเทียบกับเขาตอนนี้ครับก็คือมีอะไรก็คือช่วยเหลือกัน
มีน้ำใจแสดงออกต่อเพื่อนมนุษย์ที่ตกยากได้แล้วนะคะ ก็หันมาดูแลโลกของเราด้วยนะคะ จะได้มีโลกที่สวยงามให้อยู่กันไปอีกนานแสนนานค่ะ ก็ช่วยเหลือกันไปนะคะ
อืม
แล้วก็รณรงค์นิดนึงนะ ช่วยเหลือคนที่ประ
ใช่
สบภัยนะ ไม่ว่าจะเป็นต่างประเทศหรือว่าในประเทศเราเองนะคะ ก็ช่วยเหลือกันได้นะถ้ามีใครมีแบบจัดสมทบทุนอะไรขึ้นมาสำหรับช่วยเหลือคนในประเทศก็แห่แหนไปช่วยกันเยอะๆแบบนี้นะ
อืม